นี่มีคราด้วยรุ่นนี้มีคราด้วย โอ้โห ไอ้ยา ทำไมดูเหมือนง่ายจังเลยอ่ะ โอ้โห FC จ๋า โอ้โห ไอ้ยา FC จ๋า วันนี้เรามาเจอ เจ้าคลาสสิก โอ้ FC จ๋า สุดจ้าบ ช่างสามงวยสวยงามเสียยิ่งกระไร เมื่อกี้เห็นพี่ชายท่านนั้นแกขี่มานี่ยังเท่เลยนะจ๊ะ FC จ๋า ต้องใช้อีกคนหนึ่งสตาร์ทอาจารย์บิวสตาร์ทเองไม่เป็น รถของ พี่ดักสตาร์ท โอ้โห FC จ๋าอาจารย์นักมานี่หน่อยช่วยสตาร์ทให้ FC ดูหน่อยว่าเขาสตาร์ทยังไง โอ้โห FC จ๋า มันช่างสุดยอดเสียยิ่งกระไร เนี่ยใครสนใจก็แกรับทำนะครับ FC จ๋า นี่มีคราด้วยรุ่นนี้มีคราด้วย โอ้โห ไอ้ยา ทำไมดูเหมือนง่ายจังเลยอ่ะ โอ้โห FC จ๋า โอ้โห มีคราด้วย โอ้โห แหมมันช่างเท่ซะเหลือเกินแค่โครงรถนี่ก็สุดจับ FC จ๋า ลูกพี่ขับโชว์สักนิดหนึ่งให้ FC ดูเป็นขวัญเรียมหน่อย ไอ้ยา เฮ้ยโอ้โหแม่เจ้าทำไมมันสุดยอดเสียยิ่งกระไรอย่างนี้เฮ้ย เฮ้ยโอ้ จอดก่อนอย่าเพิ่งไป เฮ้ย ไอ้ยา FC จ๋าหมาก็จะไล่อาจารย์วิว โอ้โห FC จ๋ากลับมาอยู่ที่เก่าอีกแล้วเจ้าตัวท็อป <laughs> มันช่างเยี่ยมยอดเสียยิ่งกระไร ตรงนี้อาจจะย้อนแสงย้อนนิดหน่อย มีรถมาเราไม่ต้องสนใจ เรามารีวิวต่อ ตรงนี้จะย้อนแสงย้อนสักนิดหนึ่งโอ้โหดูโซ่ของแกเนี่ย เขาต่อโซ่ใช้ตัวนี้ไอ้ยา มันไปทางไหนเนี่ย เราพอจะ modify ดัดแปลง ได้เหมือนแกหรือเปล่า ตามสายก๊อป โอ้โห แม่เจ้ามัน จับสุดจริงๆเลย เท่แบบไม่เกรงใจใคร ย่าแสงไม่เข้า จอดกลางถนนนี่แหละแสงมันจะเข้าดีหน่อย นี่รถใครจะมาไม่เป็นไรเราขอรีวิวก่อน โอ้โหรีวิวกลางถนนนี่มันเท่จริงๆเลย เย้ ยา เท่จริงๆเลยมันเท่มากๆเลยอ่ะ FC จ๋าไอตูบเองอย่าเพิ่งมาแงบพี่นะ โอ้โหมันเท่จริงๆเลย ยารุ่นนี้เนี่ย โอ้โหแค่โครงก็กินขาดแล้ว FC จ๋า โอ้โหสุดจัด